นะครับหลังจากที่เราได้ทำการแทรกเสียงเป็นแล้วนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจากเรื่องของการแทรกนะครับ เราจะทำการแทรกวิดีโอนะครับ เราจะใช้การแทรกวิดีโอนะครับ โดยใช้ ribbon ที่ชื่อว่า insert เหมือนการแทรกเสียงเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมหน้าในการแทรกวิดีโอก่อนนะครับ อ่านะครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราอยู่ที่สไลด์ที่ สอง คราวนี้เดี๋ยวเรามาทำที่สไลด์ที่ สาม กัน ของใครที่ยังไม่มีสไลด์ที่ สาม นะครับ สามารถทำการ new slide ขึ้นมาใหม่ ได้นะครับ new slide ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ อาจจะมีการปรับแต่ง layout นิดหน่อยนะครับ สามารถปรับแต่งได้เช่นกัน นะครับ อ่ะปรับแต่ง layout นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะใส่ข้อมูลไปบอกว่าเป็นวิดีโอคณะ นะครับ วิดีโอ แนะนำ คณะ เทคโนโลยีสารสนเทศ นะครับอ่ะนะครับ หลังจากที่ทำการกำหนดหัวข้อแล้วเรียบร้อยปุ๊บ คราวนี้เราจะมาทำการแทรกวิดีโอกันละนะครับ เหมือนเดิมครับ คลิกที่ Ribbon Insert ครับนะครับ Insert นะครับ เราจะมาดูในส่วนของ Media นะครับ ในส่วนของ Media ตรงนี้นะครับ ตอนที่เราแทรกเสียงเราใช้ในส่วนของไอคอนที่เป็น Audio แล้ว คราวนี้เนี่ยเราจะมาแทรกวิดีโอก็ตรงตัวเลยครับ เราจะไปคลิกที่วิดีโอนะครับ ในการแทรกวิดีโอเนี่ยนะครับ สามารถแทรกได้ผ่านทางออนไลน์วิดีโอก็ได้ ก็คือจำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการแทรกออนไลน์วิดีโอ ผมมีไฟล์วิดีโอนะครับนะครับ ที่มีอยู่ในเครื่อง ดังนั้นเนี่ยนะครับ การใช้งานในกรณีที่มีไฟล์วิดีโอที่มีอยู่ข้างในเครื่องเนี่ย สามารถเลือกได้เป็นแบบวิดีโอ on my พี ซี ก็คลิกได้เลย แล้วก็ไปเลือกพื้นที่นะครับ ที่เราทำการเก็บไฟล์วิดีโอนั้นเอาไว้นะครับ ก็คลิกขึ้นมานะครับ อ่าแล้วกด insert ได้เลยนะครับ คลิก insert ได้เลยนะครับ Microsoft PowerPoint เนี่ยก็จะไปทำการดึงตัว วิดีโอเข้ามาวางไว้ในหน้านี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีอาจจะใหญ่นะครับ เราสามารถย่อขยายได้ นะครับ ย่อขยายวิดีโอได้ให้เหมาะสมกับ หน้าสไลด์ที่เราต้องการจะนำเสนอนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะเล็กเกินไปหรือจะใหญ่เกินไปเราก็สามารถปรับขยายได้ นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับมาดูในส่วนของ Ribbon Playback นะครับ Playback เนี่ยก็คล้ายๆกับการแทรกเสียงนะครับ คือเราสามารถปรับแต่งได้ว่าเราจะ ให้วิดีโอนี้เนี่ยเล่น ด้วยการคลิกต้องคลิกให้เล่นก่อนถึงจะเล่น หรือจะให้เป็นแบบ auto นะครับ สามารถคลิก auto ได้ นะครับ สามารถคลิก auto ได้นะครับ เราก็สามารถลองคลิก play ดูเล่นๆได้ก่อนก็ได้นะครับ ในระหว่างการเอาวิดีโอเข้ามาใช้เผื่อบางทีเนี่ยวิดีโอที่เอามาใช้อาจจะไม่ตรงกันนะครับ ก็สามารถคลิกดูได้ เอ้ย ว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ อ่ะ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถติ๊กในเรื่องของเสียงได้ว่าระดับเสียงจะเอาเป็นแบบไหน จะมีการ fade in fade out ไหมในเรื่องของวิดีโอนะครับ นะ หรือจะมีการตัดต่อช่วงวิดีโออย่างเงี้ยนะครับ สามารถปรับแต่งได้ในส่วนของวิดีโอตรงนี้สามารถปรับแต่งว่าจะให้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่และสิ้นสุดเมื่อไหร่ สามารถปรับแต่งวิดีโอได้เหมือนกัน ก็จะมีแถบสีเขียว แถบสีเขียวเพื่อกำหนดจุดเริ่มต้นว่าวิดีโอเนี่ยจะเริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับ หรือแถบสีแดงวิดีโอจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ นะครับ สามารถปรับแต่งได้แล้วกดโอเคเลยนะครับ ตัวนี้สามารถเป็นการปรับแต่งวิดีโอเพื่อตัดต่อวิดีโอให้เหมาะสมกับการนำเสนอชิ้นงานนั้นๆได้นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็คือสามารถติ๊กได้ว่าจะให้เล่นอยู่บนพื้นหลังไหม play full screen หรือว่าเมื่อวิดีโอจบแล้วเนี่ยจะให้มีการ loop ทำซ้ำหรือเปล่านะครับทำซ้ำเล่นซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะปิดการนำเสนอไปหรือเปล่านะครับ สามารถปรับได้นะครับ อ่ะนะครับ ตรงนี้คือเรื่องของการแทรกวิดีโอ ซึ่งไม่ยากเลยจะคล้ายๆกับการแทรกของเสียงนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องของเสียงก็เหมือนกัน เสียงก็จะมีในส่วนของ format ซึ่งสามารถปรับแต่งในเรื่องของ format ได้เช่นกัน ก็สามารถลองเล่นได้เหมือนกันครับ